สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาปีนหอคอยสวรรค์ต่อครับ ชั้นที่สามสิบได้ผ่านไปแล้วตอนนั้น ซึ่งไม่มันเสีย ไปสามที่สามสิบเอ็ดต่อเลย ส่วนใหญ่ชั้นพวกนี้จะเจอแมวข้าง ก็น่าจะสู้ได้ละมั้ง ไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้ไหมแมวข้างพวกเนี้ย โหดร้ายป่าเถื่อนทารุณมากเลยแต่ละตัว อืม อืม มาละเออ แมวที่มันแบบ ถือกับสีขาวมีไหม หนึ่งเอ้ยนี่ไงนี่ไง เอาตัวนี้ไปดีกว่า โอ้โนเอาออกเลย มิตามะ ลุย อย่างน้อยตัวนี้มันก็มี skill อึด จะอึดจริงไหม เงียบเงียบเงียบก็อึดอยู่นะเว้ย เอาบาล็อกก่อน อืม อืม บาล็อกแตกแล้ว ระยะมัน safe ไหมน่ะ โอเค ตูม สู้เลย อืม ลุยเลย ชั้นที่หนึ่งผ่านไปด้วยดีได้อิฐมาสิบก้อน ชั้นที่สองเหมือนจะเจอตอนนั้นนะ ต้องเล่นเสร็จ knockback ตัวไหนวะที่มัน knockback สีขาวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว skill knockback มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง ไร้คุณสมบัติ หนึ่งสอง เอาแมวท่องเที่ยวไปแทนบางตัวก็แล้วกัน ยิง เย้ เสียวจังเลย
กิโลละสี่สิบบาทสามกิโลหนึ่งร้อยบาทกันนะครับ เอาหอมแดงสามกิโลร้อยกันนะครับหอมแดงสามโลร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันมี skill ที่หลบหลีกจากไร้คุณสมบัติกี่ตัว ไม่เอามึงหมดแล้วหมดแล้ว ไม่ สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แมว งั้นรอบแรกไม่ผ่านก่อนค่อยไปรอบสอง โอเคยังพอทนได้อยู่ ยิง ยิง อือแบตใกล้จะหมดละ ลืมไปไม่ได้อัปเก็บเป๋าตังค์ นั่นไงมันมาแล้วตัวปัญหา ไปเลย คนจริงเขาเล่นตีป้อม แตก อีกแล้ว อืม อย่าพึ่ง แคทดันเนียนเออ เอาละตัวระเบิดโอ้ยจะสู้ไงเนี่ย ตัว damage ไม่ค่อยเอาตัวหยุดเวลาไปดีกว่า ไรคุณสมบัติหยุดเวลา วาคิลี่เออ เออ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เอาแมวเต่าไปด้วยไหม เอาไปดีกว่า ลุยอีกรอบ ดูดิ ไอ ตายหมดเลยชิบหายแล้ว อืม นี่ละเริ่มเริ่มละ เริ่มตึงละเริ่มตึงละ เฮ้ยไม่อืมชนะแน่ ไม่เริ่มเริ่ม เริ่มถึงมือ มาตัวแล้ว อีกอีกนิดเดียว ตุ้ม อืม ตุ้มดิเออ โอ้ โอ้ ใช่ย่อยเลยเนี่ย ดานีอืม อืม ไม่ ไม่ ไม่โดนหยุดเวลามีมัว หนึ่ง แต่ต่อเดียวใช้ได้ เอาแลดวอตไปดีกว่าครับ ดักซากุระไม่ไม่โอ้ไม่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  อิซานามิโอ้ ยังไม่โอ อิซานากิตะวันลับ น่าจะโอเคแล้วแหละ อืม ลุยเลย โอ้ไม่นะแบตเหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้ารู้สึกเกรงกลัว โอ้ไม่ มันโดนหยุดเวลาหมดเลย เฮ้ย เอ้ย ยังไม่ตายอีก อีซานามิแตกแล้ว เออ เออแล้วทำไมกูไม่ปล่อยละโอ้ อ่ะบาล็อกได้เวลาสู้แล้ว เอาเลย ต่อย สู้ อี เย้ชนะละ เดี๋ยวมาต่อ